สวัสดีครับพี่น้องมากินข้าวครับ นี่ ของกินพี่น้องมีไข่ ไข่ลูกเดียวครับ เดี๋ยวไข่นี่ปอกใส่น้ำพริกด้วยครับ ผักก็มีหมักแตงนะพี่น้อง ไข่เป็ด ต้มไปแต่เมื่อก่อนพี่น้อง ลืมบ่ได้กิน มื้อนี้เลยเสียมากินกับน้ำพริกครับ กับบักแตงสามหน่วยสี่หน่วยพี่น้อง มีข้ามตำพี่น้อง มาจำแจ่วเย็นโหลดนี่แหละ ไข่ก็มีโปรตีนมากมายครับ กินข้าวแล้วเนี่ยจะไปขุดคลองน้ำมันไปตัดหญ้างัวอยู่พี่น้อง งัวว่าท่านได้กินหญ้าแต่เช้าเที่ยงแล้วครับเนี่ย บ่ายโมงแล้วพี่น้อง เอาแต่เฟืองให้เพิ่นกิน ท่านได้ตัดหญ้าให้เพิ่นกินอยู่พี่น้อง คนกินสองเวลานะ เมื่อท่านได้กิน หญ้าอยู่ กินแต่ฟาง เดี๋ยวใส่แจ่วสิเลยพี่น้องเนี่ย นี่ใส่น้ำพริกแบบนี้ จะอร่อยดีครับ มามา อาจจะมืดมืดมัวๆเนี่ยพี่น้อง กรอบดีพี่น้อง แห้งกับปลูกเองนะครับ แค่น้ำมักสิ กรอบดีครับ น้ำมักเศษอาหารนะพี่น้อง ผมมักไว้ปีหนึ่งพี่น้อง แล้วก็สีด มาหมักเศษอาหารครับ เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ใส่พี่น้องให้มันละลาย แล้วก็หมักไว้จักปีหนึ่ง เศษอาหารนี่กิน 2-3 เดือนนี่ก็เต็มถังพี่น้อง ถังประมาณ 50 ลิตรเนี่ย 50-60 ลิตร ยายพาเบิ่งจักมื้อครับ สีเขียวงามพี่น้อง แกงในคืนหนึ่งนะได้เก็บนี่พี่น้อง มันกรอบเสยอยู่ เก็บเมื่อวานนะครับ ไผกินข้าวกับไข่หน่อยเดียวอิ่มบ่พี่น้อง เฮ็ดแบบนี้พี่น้อง แซ่บดีครับ ถ้าเบสแบบนี้กินบ่อิ่มเลยพี่น้อง กินโผครับ <coughs> ขออภัยครับพี่น้อง อีก 6 นาทีแล้วครับ ผมก็จบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับ กินหลายไม่ได้ดอก คนก็ได้ อันนี้ก็อิ่มคือกันนะพี่น้อง อย่าลืมนะพี่น้อง น้ำหมักเศษอาหาร เอาไปสีด ขอบดีพี่น้อง สวัสดีครับ